สวัสดีค่ะ มาพบกับแนมในช่อง ซี แนมสองสี่ห้า อีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น Pick a Card นะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ เขามองคุณเป็นคนยังไงในสายตาเขาเนาะในเวลานี้ จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะ อันนี้คือกองที่หนึ่ง อืม นี่คือกองที่สอง อันนี้คือกองที่สาม อืม จะไม่ เอ่อ เหมือนยังไงดีอะ ให้คุณตั้งสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าเขา แล้วก็ลองแบบถามคำถามในใจกับเขาซิว่า เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงอะในเวลานี้เนาะ อะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อแนมได้ที่เพจ ซีแนมสองสี่ห้า นะคะ หรือว่าจะติดต่อผ่าน ไอ จี ก็ได้นะ มี ไอ จี อยู่ข้างใต้คลิปให้ด้วยนะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เออ ถ้าลงใน ไอ จี นะ อ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า เขามองคุณเป็นคนยังไงบ้างในเวลานี้ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ใครที่เลือกไพ่ใบนี้เอ่ยเนาะ เออ ไพ่กองแรก อย่างแรกเลย เขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนแบบ เอ่อ กล้าหาญชาญชัย เวลาเจอปัญหาอุปสรรคอะไรอะ คุณก็จะไม่ย่อท้อต่อสิ่งเหล่านั้นเนาะ อืม คุณจะไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆอะ จะสู้ สู้สุดใจเลยกับสิ่งที่เข้ามาขัดขวางหรือว่า อ่ะ อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนาะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะ คุณพร้อม พร้อมขัดขวางเลยนะ พร้อมไฟเลยเนาะ อ่า แล้วเรามาดูกันเนาะว่า เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงอีก เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงอีก ใบแรก เขามองว่าคุณเป็นคนที่เชื่อถือได้นะคะ คือเหมือนแบบ อ่ะ พูดยังไงก็คือรู้สึกแบบนั้นเนาะ อืม คือไม่ได้เป็นคนขี้โกหกอะ หรือว่าเป็นคนที่เจ้าเล่ห์อะไรประมาณเนี้ย เออ คุณเป็นคนที่เชื่อถือได้ อืม จริงใจอะไรอย่างงี้นะ อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณเองอะน่าจะเป็นคนที่เหมือนแบบเคยผ่านความทุกข์มาแหละ เคยผ่านประสบการณ์ไม่ดีมาเกี่ยวกับความรักหรือเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคุณก็สามารถเอาชนะมันมาได้นะ คือคุณไม่ยึดติดอะ คุณไม่ยึดติดกับความทรงจำหรืออดีต หรือว่าความล้มเหลวในอดีตอะไรเงี้ย คุณก็แบบก้าวข้ามผ่านมันอะ อืม อะไรที่ไม่ดีอะ อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็คอยดูแลตัวเองเนาะ ทำตัวเองให้ดีขึ้นตลอดเวลา มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะ อืม พัฒนาตัวเองตลอดเนาะ อืม แล้วก็เป็นคนที่ช่างใส่ใจคนอื่น ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงก็ตามนะ ลูกเด็กเล็กแดงหรือใครก็แล้วแต่เนาะ คุณเป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่คนอื่น ที่เขาสังเกตนะ ที่เขา ที่เขามองเนาะ คุณเป็นคนที่ช่างใส่ใจเนาะ อืม แล้วก็เป็นคนที่เหมือน อะ รู้คุณค่าของตัวเองอะ เออ ว่าตัวเองมีดีอะไรประมาณนี้นึกออกไหม รู้ว่าฉันน่ะมีคุณค่า รู้ว่าฉันไม่ใช่แบบ เฮ้ย ใครจะมาทำอะไรกับฉันก็ได้นะ หรือว่าแบบฉันไม่ใช่คนที่แบบ คือเหมือนคุณรู้อะว่า อา ตัวเองสมควรได้รับสิ่งดีๆอะ เออ เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อเหมือนแบบ เพื่อแบบให้เสมอกับคุณค่าที่คุณมี เหมือนคุณรู้ว่า ว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน แล้วก็รู้ว่าควรสม ว่าตัวเองสมควรได้รับสิ่งดีๆ เพราะว่าเราเป็นคนมีค่านึกออกไหม อืม ไม่ ไม่งงเนาะ งงไหม คือถ้าสมมติว่าคนที่ไม่เห็นค่าของตัวเองอะ เขาก็จะเหมือน อะ อะไรก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย เออ แบบยังไงก็ได้ แม้แต่สิ่งนั้นอาจจะไม่ยุติธรรมหรือไม่ดีกับตัวเขาเองก็ตาม เขาก็จะแบบยอมยังไงก็ได้ อะไรเงี้ย อะ อุ๊ย ออกมาแล้วก็เอานะ อะไรเอ่ย อืม แล้วคุณก็เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาจริงๆเนี่ย มีการพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาจริงๆ ให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะ เออ คุณไม่ใช่คนที่หยุดนิ่งอยู่กับที่หรือ อะ ก็ฉันดีอยู่แล้วอะ ก็ไม่ปรับอะไร ไม่ใช่นะ คุณเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนตัวเองตลอด อืม แล้วก็เป็นคนที่มี positive thinking คือมองโลกในแง่ดี เชื่อว่าฉันทำได้ อะไรก็ทำได้ทั้งนั้น เออ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่ามีพลังงานบวกในตัวเองเยอะอะ เออ ไม่เป็นคนคิดลบอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม แล้วก็เป็นคนที่เหมือนรู้ว่าอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะ นึกออกเปล่า แบบไม่ใช่ว่า เฮ้ย เหมือนแบบอันนี้ก็ได้ อันนู้นก็เอา อันนั้นก็เหมือนบางคนน่ะ แบบไม่รู้อะไรที่เหมาะกับตัวเอง ไม่รู้ว่าอะไรที่เหมือนแบบคู่ควรกับตัวเองอะ อย่างคล้ายๆไพ่ใบนี้ที่รู้ว่าฉันมีค่านะ เออ แล้วฉันคู่ควรกับสิ่งนี้ ฉันก็ควรจะได้สิ่งนี้ คือเห็นเปล่า กุญแจมีตั้งหลายอัน แต่ว่าไม่เอา เอาอันนี้ เออ ที่มันเหมาะสม ที่มันคู่ควร เหมือนคุณรู้อะว่าอะไรที่มันเหมาะ มัน มันคู่ควรกับฉัน มัน มันคือสิ่งที่แบบฉันต้องการ อะไรประมาณเนี้ย อืม เขามองว่าเหมือนคุณรู้อะ รู้ตัวเองเนาะ อืม อืม แล้วเขามองคุณยังไงอีก กองที่หนึ่ง ใบแรก อะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่ง ฉลาด แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากๆ เออ มั่นใจในตัวเองสุดๆเลย แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เสน่ห์ดึงดูดใจกับเพศตรงข้ามมากนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ เออ เป็นที่ต้องการของตลาด อะไรเงี้ย อืม แล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบ อะ ไม่ยอมแพ้อย่างที่บอกคล้ายๆไพ่ก่อนหน้านี้ เป็นคนที่ เก่ง ไม่ยอมแพ้ เป็นคนที่เข้มแข็ง อะไรก็ตามที่เข้ามาอุปสรรค คุณคิดแค่ว่าจะแก้ไขยังไง จะ จะทำยังไงต่อกับสิ่งสิ่งนั้นเนาะ คุณไม่ย่อท้อกับสิ่งที่เข้ามา แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนแบบมีพลังในตัวเองอยู่เสมออะ เออ เป็นแบบ เป็นเหมือนภาวะของความเป็นผู้นำนึกออกเปล่า เหมือนเวลาที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย อยู่กับคนเนี้ย เรามีพลังจังเลย เรารู้สึกฮึกเหิมไปกับเขา อะไรเงี้ย เออ แต่กับบางคนรู้สึกห่อเหี่ยวนึกออกไหม เออ เพราะฉะนั้นเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีพลัง มี energy แบบดีๆตลอดเวลา เออ พร้อมที่จะทำนู่นทำนี่ มี passion อยากทำนั่นทำโน่น อืม แล้วเขาก็มองว่าบางทีคุณก็ดูเหมือนเป็นแบบคนช่างฝันเหมือนกันนะ ฝันจินตนาการอาจจะหมายถึงในเรื่องของความรักหรือเรื่องอะไรก็ได้นะ แบบช่างฝันเหมือนกันนะ อืม เป็นอารมณ์อ่อนไหวช่างฝันเนาะ อืม แล้ว แต่ว่าคุณเองก็เป็นคนที่เหมือนช่างสังเกตด้วย เออ ช่างสังเกต แล้วก็ช่างแบบว่าใครทำดียังไงกับฉันมา ฉันก็จะดีแบบนั้นตอบ แต่ถ้าใครไม่น่ารักด้วย ฉันก็ไม่น่ารักตอบนะ อะไรประมาณเนี้ย อืม <chuckles> อืม เนาะ แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของความรัก หรือว่า อะ เหมือน รู้แหละว่าตัวเองอะจะสมควรได้รับความรักดีๆ เออ เป็นคนที่อาจจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของคนรักด้วยนะ คนรัก ความรัก อะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกเนาะ เออ แบบจะไม่ จะไม่ จะไม่ไหลไปตามใครง่ายๆ หรือว่าอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการแบบเนี้ย คุณก็อะยืนยันความต้องการของตัวเองว่าฉันต้องการแบบนี้ จะไม่ไหลไปตามคนนู้นคนนี้ทีอะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบก็รู้สึกแบบนี้อะ ก็ทำไม ก็ ก็ฉันเป็นคนแบบนี้อะไรประมาณเนี้ย อืม อืม แล้วไงเรามาดูกันจุกๆเลย เปิดกันจุกๆเลย เขามองคุณยังไงอีกนะ อืม อืม เขามองว่าเนี่ยตัวคุณเองอะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเนาะ ไพ่ใบนี้ก็เหมือนเป็นอารมณ์ที่แบบมีเสน่ห์ คล้ายๆไพ่ที่ออกก่อนหน้านี้เนาะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ อืม แล้วก็เป็นคนที่รู้เหมือนแบบว่า ถ้าใครที่ไม่คู่ควร ถ้าใครที่ไม่โอเคกับคุณ คุณก็ไม่เอา คุณก็ไม่เลือก เลือกสิ่งที่คู่ควรกับตัวเองเนาะ อืม เห็นคุณค่าในตัวเองอะไรเงี้ย อา แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่า เหมือน เวลาคุณมี relationship กับใครหรือมีความสัมพันธ์กับใคร คุณจริงๆอะเหมือนอาจจะดูเหมือนไม่ได้คิดอะไร แต่จริงๆแล้วคุณมีการวางแผนนะ มีการคิดว่า เออ ถ้าเราทำสิ่งเนี้ยให้กับคนเนี้ย เขาก็จะแบบเหมือนให้มิตรภาพหรือให้ความรู้สึกดีๆกับคุณกลับมาอะไรประมาณเนี้ย อืม ถ้าเราทำแบบนี้กับเขานะ เขาจะต้องทำแบบนี้กลับมาหาเราแน่เลยอะไรประมาณเนี้ย คือมีการวางแผนน่ะ อืม แล้วก็เป็นคนที่แบบ เข้าอกเข้าใจคนอื่นน่ะ เออ เข้าอกเข้าใจเห็นใจคนอื่น เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนน่ารักนะ อืม เป็นคนจิตใจดีที่เขามอง อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบปกป้องตัวเองด้วย อย่างที่บอกอะไรไม่ใช่ก็ไม่ ไม่สนใจ แต่ว่าถ้าอะไรที่มันใช่คุณก็จะแบบ เออ แบบเก็บรักษาไว้ หรือว่าอะ ก็ถ้าใครที่คุณรักแล้ว คุณโอเคแล้ว คุณแบบไอ้นี่ให้ใจแล้ว คุณก็จะปกป้องเขาเช่นกันนะ คุณก็จะดูแลเขาอย่างดีเช่นกัน อืม อันนี้คือสิ่งที่เขามองคุณเนาะ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอเค ใครที่เลือกไพ่ใบนี้เอ่ย กองที่สอง อืม เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอพลังงานลบๆ หรือเจออะไรเข้ามาก็ตาม เขาบอกว่าคุณน่ะสามารถที่จะเอาชนะพลังงานลบ หรือเอาชนะอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นได้เนาะ เออ คือคุณเป็นคนเก่งอะ คือคนบางคนอาจจะรู้สึกว่ายอมแพ้กับอุปสรรค ยอมแพ้กับสิ่งไม่ดีที่เข้ามา แต่คุณจะเป็นคนที่เอาชนะมัน อืม ไม่ยอมแพ้เนาะ เอาชนะมัน อ่ะ แล้วยังไงอีก เรามาเจาะลึกกันนะว่า เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง คนที่เลือกกล่องที่สอง เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง อะ ใบแรก โอ้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่คอยทำเพื่อคนอื่น หรือมีการเสียสละนะ เออ เนาะ หรือว่าแบบ เออ แบบชอบแบบ ยังไงช่วยเหลือคนอื่น หรือแม้แต่การให้คำปรึกษาคนอื่น หรืออะไรก็ได้นะ แบบชอบ ชอบเสนอความช่วยเหลืออะ เออ ให้กับคนอื่นนะ อืม อืม เขามองด้วยว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือน ความคิดสร้างสรรค์เนาะ ช่าง ครีเอต ช่างสร้างสรรค์ สร้างสรรค์สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต หรือว่าคิดอะไรที่แบบไม่เหมือนคนอื่นน่ะ คิดอะไรที่แบบสร้างสรรค์น่ะ เออ เขา เขาชอบมากๆในตรงนี้ อืม แล้วเขาก็บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เห็นค่าในตัวเอง รวมถึงเห็นค่าในตัวของผู้อื่นเนาะ เออ คุณไม่ได้เป็นอารมณ์แบบประมาณว่า ก็ดีแล้วยัง ก็เหมือนแบบอะไรอะ เขาเรียกอะไร บางคนน่ะจะชอบดูถูกคนอื่นนึกออกไหม แต่คุณไม่ คุณเป็นคนที่เห็นค่า เห็นค่าของผู้อื่นนะ อืม อืม แล้วก็เป็นคนที่เซ็กซีมากค่ะ มี sex appeal เนาะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ คุณก็มีแรงดึงดูดทางเพศมากที่เขา มอง คุณแบบมีเสน่ห์มาก ๆ คนกองนี้คือแบบ ทำไมเธอมีเสน่ห์แบบนี้ล่ะ อะไรประมาณนี้ เธอมีเสน่ห์มากนะ อืม เนาะ แล้วคุณก็น่าจะเป็นคนที่บางครั้งก็ดูหัวโบราณเนาะ หรือสายมูเหมือนกันนะเนี่ย หัวโบราณ อืม เนาะ อาจจะชอบไหว้พระทำบุญสวดมนต์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ก็เขา เขามองแบบนั้นน่ะ เออ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนคิด คิดอะไรคน ตัวเอง ด้วยตัวเองอยู่คนเดียวอะ เบ็ดเสร็จคนเอง เอ่อ ด้วยตัวเองอยู่คนเดียว หมายถึงว่า เหมือนแบบถ้ามีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรเข้ามาในชีวิต คุณมักจะคิดเองคนเดียว หรือช่วยเหลือตัวเองก่อนเนาะ อืม แล้วก็หาทางแก้ด้วยตัวเอง อะไรเงี้ย แบบไม่ค่อยที่จะไปขอร้องหรือปรึกษาคนอื่น หรือปรึกษาใคร อา แล้วเขาก็บอกว่าคุณเป็นคนที่ปกป้องตัวเองด้วยนะ อะไรที่ไม่ดีไม่ยุติธรรมกับตัวเองเนี่ย คุณก็จะไม่ยอม เออ ไม่ยอมเลย เพราะว่าคุณเหมือนเห็นค่าของตัวเองเนาะ รู้ว่าตัวเองแบบมีค่า อะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะ อืม แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเอง พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เออ คือเหมือนไม่หยุดนิ่งอะ คือบางคนอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย ก็ดีอยู่แล้ว ก็ไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนอะไรเลย หรือไม่ต้องทำอะไร แต่คุณจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า เออ ดีแล้วก็ต้องดีขึ้นไปอีก อะไรประมาณนี้ หรือมีการเรียนรู้ เรียนรู้อะไรต่างๆแบบมากขึ้นไปอีก มากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ย เออ คือไม่หยุดนิ่งอะ คุณเป็นคนไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ อืม อืม ว่าไงต่อ อืม เขามองว่าเวลาที่คุณตั้งเป้าหมายอะไรแล้วอะ คุณจะทำได้ คุณจะไปมันให้ถึง คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตโดยที่มีเป้าหมายด้วยนะ คือไม่ได้เป็นคนแบบเหลาะแหละ หรือไม่ได้เป็นคนที่เป็นลมแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไปวันๆอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณมีเป้าหมายในชีวิตว่าคุณจะทำอะไร คุณต้องการอะไร อะไรอย่างงี้ อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก เออ อาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะมองว่าดูว่ารูปร่างดี หรือไม่ก็อาจจะแบบผิวพรรณดี หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขามองว่าคุณดูแลตัวเองดีอะ คุณเลยดูสวย ดูหล่อ ดู ดูแบบ <tsk> มีเสน่ห์ทางเพศสูงนี่เองนะ เพราะแบบนี้นี่เองนะ แบบเพราะดูแลตัวเองดีเนาะ อืม แล้วเขาก็มองว่าตัวคุณเองเนี่ยบางทีอะไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะ อืม มีอารมณ์หวาดระแวง มีอารมณ์กลัวเหมือนกันว่าแบบ เออ แบบคนนี้จะเชื่อใจได้ไหม อะไรได้ไหม คือกว่าคุณจะเชื่อใจใครสักคนน่ะยาก อืม อาจจะต้องใช้เวลา หรืออาจจะแบบต้องมีการพิสูจน์ให้คุณรู้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ย อันนี้คล้ายๆไพ่ ไพ่อันนี้เลยค่ะ ตรงที่เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นตลอด อะไรตลอดเนาะ ดูแลตัวเองดีตลอด อะไรเงี้ย เออ เนาะ อืม มีการพัฒนาตัวเองตลอดแบบ เออ สิ่งไหนที่คุณ คือพัฒนาที่ตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องความรู้หรือความสามารถนะ อาจจะหมายถึงนิสัยตัวเองก็ได้ อะไรเงี้ย บางทีแบบคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้คุณไม่น่ารัก คุณก็แค่พัฒนานิสัยให้มันดีขึ้น หรืออะไรประมาณเนี้ย อืม เนาะ แล้วก็มีการไม่ยอม ไม่ ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ เออ เป็นคนที่เอาชนะเหมือนกันนะในบางทีเนาะ เขารู้สึกว่า <tsk> คุณแบบอีโก้เหมือนกันนะ ที่เขามองนะ มีความอีโก้บางอย่าง หรือมีความหัวรั้น มีความดื้อบางอย่าง อะไรเงี้ย เอาชนะอะ ไม่ยอมแพ้ อืม แต่ก็เป็นคนที่ อะ มองเห็นคุณค่าทั้งตัวเองและคนอื่นเนาะมาอีกแล้ว แล้วก็ยอมรับในตัวของคนอื่น คือไม่ได้ดูถูกคนอื่นอย่างที่บอก บางคนเขาจะชอบดูถูกคนอื่นเนาะ แต่คุณไม่ คุณไม่เป็นแบบนั้น อืม แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจคนอื่น แล้วก็เข้าใจตัวเอง เป็นอารมณ์แบบประมาณว่าไม่ชอบบังคับ เออ เป็นคนที่ อะ ใครจะทำอะไรก็ทำ หรือ อะ ถ้าคนที่อยู่กับคุณ หรือคนที่แบบคบกับคุณก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า เออ ทำอะไรก็ทำ คุณ คุณปล่อย คุณแบบ เออ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปแบบว่า เธอต้องทำแบบนั้นสิ เธอต้องทำตามกฎฉันนะ เธอต้องอย่างงั้นอย่างงี้ หรืออะไรประมาณเนี้ย เออ ไม่ คุณไม่เป็นแบบนั้น คุณไม่มี ไม่มีการตั้งกฎเกณฑ์อะไรแบบนั้นเนาะ อืม แล้วก็คุณเป็นคนที่เหมือน เอ่อ ไม่ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ตรงที่ว่า สมมุติคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายใช่เปล่า แล้วถ้าคุณ achieve เป้าหมายนี้แล้ว หรือว่าทำเป้าหมายเนี้ยสำเร็จแล้ว คุณก็จะไป step ต่อไป เป้าหมายอื่นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆในชีวิตของคุณเนาะ แล้วมันทำให้คุณแบบเป็นคนที่ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนเขาเจอคุณทีไรเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย แบบคุณมีอะไรให้แบบตื่นเต้น หรือมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอด มีอะไรแบบใหม่ๆมาตลอด เดี๋ยวก็ทำนั่น เดี๋ยวก็ทำนี่ เดี๋ยวก็แบบอันนั้น เดี๋ยวก็อันนี้ อะไรประมาณเนี้ย อืม อะ แล้วยังไงอีกนะ เราจะมาเปิดกันจุกๆเลยนะคะ จุกๆ อุ๊ย ออกมาสองใบ เอาใบแรกก่อน อืม เขามองว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ปกป้องมาอีกแล้ว ปกป้องตัวเอง เออ แล้วเผลอๆ ถ้าหากคุณรักใครแล้วคุณก็จะปกป้องคนคนนั้นด้วยนะ ดูแลคนคนนั้นด้วย อืม อืม แล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่เหมือนแบบว่า ตระหนักรู้ เหมือนรู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อะไรที่คุณรู้ด้วยว่าคนแบบไหนเหมาะกับตัวเอง รู้ด้วยว่าสิ่งไหนเหมาะกับตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณก็เลือกสิ่งนั้น เออ เหมือน เหมือนรู้อะ รู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็เลือกในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการ หรือว่าที่มันตรงกับความต้องการของตัวเองเนาะ อืม นี่ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีเมตตานะ อืม มีการเห็นอกเห็นใจคนอื่น อะไรคนอื่นเนาะ เออ จิตใจดี เป็นคนจิตใจดี เป็นคนน่ารัก อืม อืม แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำเพื่อคนอื่น หรือให้ความสุขกับคนอื่นตลอดเวลา หรือเป็นคนที่มีตังค์ด้วยนะ เขามองว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ดูดี มีตังค์ มีเงิน เออ เนาะ มีฐานะดี อะไรอย่างเงี้ย เออ อืม แต่ คือไม่รู้นะว่ายังไง แต่ว่าในสายตาเขาคุณเป็นแบบนั้น อืม อะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครที่เลือกไพ่ใบที่สามบ้างเอ่ย กล่องที่สาม อืม อย่างแรกเลย เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนมีสายตากว้างไกล เป็นคนที่รู้ว่า เป็นคนที่เหมือนมองคนออก หรือเป็นคนที่แบบใครโกหกอะไรคุณไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย อืม เป็นคนที่ได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากจักรวาลเนาะ เป็น เป็นลูกรักของจักรวาลอะไรประมาณเนี้ย คือใครทำอะไรคุณไม่ได้อะ อารมณ์ประมาณนั้น ทำผิดต่อคุณคือตายอะไรประมาณนี้ <laughs> อะ แล้วเขามองคุณยังไงอีก เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงอีก อืม คือเป็นคนที่อาจจะ อะ มีเซนส์ก็ได้นะ รู้แบบโกหกอะไรคุณไม่ค่อยได้อะไรประมาณเนี้ย เออ อะ คนกองที่สาม เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงอะคะ ใบแรก อืม อืม เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลานะ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่เนาะ เออ แบบลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลา อืม นี่คือสิ่งที่เขามอง อืม เขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือน ใครทำอะไรดีกับคุณน่ะ คุณก็จะรู้สึกขอบคุณเขา คุณจะรู้สึกดีกับเขา แล้วก็ตอบแทนเนาะ ในสิ่งที่ อา คนคนนั้นน่ะทำดีกับคุณ อืม เป็นคนที่ เป็นคนที่แบบ รู้บุญคุณคนอื่น อะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงมากๆ อืม ในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ เขามองว่าคุณมั่นคง คุณไม่แบบอ่อนไหว ไม่เอนเอียงไปแบบ <tsk> ไปตามสิ่งยั่วเย้า สิ่งเร้าอะไรต่างๆ นึกออกเปล่า เออ เป็นคนที่มั่นคงมาก แล้วก็เป็นคนที่เหมือน อะ ถ้าคุณมองแล้วว่าสิ่งเนี้ยถูก คือมันก็ถูก มันถูกอยู่อย่างนั้นน่ะ ถึงแม้จะให้ใครพูดว่ายังไง หรือพยายามบิดเบือนในสิ่งนั้นให้มันดูผิด ให้มันดูไม่ดี แต่คุณก็จะบอกว่า ไม่อะ ก็มัน มันไม่ใช่ อะไรประมาณเนี้ย เออ เพราะคุณเป็นคนที่มั่นคงมากไง เห็นเปล่า ถูกคือถูก ผิดคือผิด อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย คือคุณแบบ คุณรู้อะไรถูกอะไรผิดอะ แล้วก็แบบ อืม ไม่ ไม่ ไม่เอนเอียงไปกับคำพูดของใครง่ายๆด้วย เออ อืม แต่บางทีคุณก็ดูเหมือนมีโลกส่วนตัวเนาะ เก็บตัวอยู่คนเดียว หรือบางทีก็มีมุมที่เหมือนไม่มีใครรู้อะว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ย ว่าคุณเป็นคนนิสัยแบบนี้ ว่าคุณมีมุมแบบนี้ด้วย อะไรประมาณเนี้ย เออ เขามองเนาะว่าคุณมีมุมที่แบบเก็บไว้คนเดียวอะ เออ ไม่ให้คนอื่นรู้ อืม แต่ว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองนะ คุณเป็นคนที่พัฒนาดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่างที่บอกมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอด พัฒนาตัวเองนี่อาจจะไม่ได้หมายความว่า เออ ต้องแบบเป็นในเรื่องของการงานการเรียนหรืออะไรอย่างงี้อย่างเดียวนะ อาจจะหมายถึงเรื่องนิสัยของตัวเอง ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นก็ได้เนาะ อืม อืม แล้วคุณก็เป็นคนที่ปกป้องตัวเองมากๆค่ะ คุณรู้อะไรคู่ควรกับตัวเอง อะไรที่ไม่ยุติธรรม อะไรที่ไม่โอเคก็คือไม่เอา Say no เลยนะ ไม่เอา อืม เป็นคนที่รักตัวเองนั่นเอง โอ้ แล้วก็เป็นคนที่มี sex appeal สูงมาก เป็นคนที่แบบมีแรงดึงดูดทางเพศ มีความเซ็กซี่ อะไรอย่างเงี้ย สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ที่มาดูคลิปนี้เขารู้สึกว่าคุณแบบมี sexuality อะ มีเสน่ห์ทางเพศ ล้นเหลือ ล้นหลาม อะไรประมาณนี้ ล้นหลาม ล้นเหลือ <chuckles> อ่า เรามาดูกันอีกนะ ว่าเขามองคุณยังไงอีกบ้าง อืม เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบมี มีพลังอะในตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึก drop หรือรู้สึกแย่ หรือพลังงานคุณแบบเริ่มลด เริ่มถดถอย เริ่มหดหู่ คุณจะพยายามดึงพลังงานตัวเองขึ้นมาให้มันดี ให้มันบวกเหมือนเดิม ให้มันเป็นพลังงานบวกๆเหมือนเดิมอะ เออ นี่คือสิ่งที่เขาคิด อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบแปลกอะ ไม่เหมือนใคร มีอะไรให้เขาได้เซอร์ไพรส์ มีอะไรให้เขาต้องแบบค้นหาตลอดเวลา มีอะไรที่เขาแบบ เฮ้ย แล้วมันจะเป็นยังไงอีก อยากรู้จัง เธอจะเป็นยังไง เธอมีอะไรซ่อนไว้อีก อยู่ในตัวของเธอ อะไรประมาณนี้ เขามองว่าคุณเป็นคนลึกลับ ลึกลับน่าค้นหา เนาะ อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบเขาเองก็ไม่รู้ทำไมอะว่าเขาจะต้องรู้สึกแบบนี้กับคุณ หรือเขามองว่าคุณน่ะคือคู่ของเขา คุณคือคนที่เป็นพรหมลิขิตของเขา เป็นคนที่ใช่แล้ว เป็นคนที่เขาตามหา เป็นคนที่เขาต้องการ เป็นคนที่เขาอยากได้มาครอบครองนั่นเอง ไอ้ยะ อะไรเนี่ย อะไรจะขนาดนั้นคะ <chuckles> แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนคุณเองอะเป็นคนที่บางทีช่างลองใจคนด้วยนะว่า เขาจะทำยังไง เขาจะเข้าหาคุณไหม หรือเขาจะไม่เข้ามา หรือว่าเขาต้องการอะไร หรือว่าเขาจะยังไง เหมือนแบบเขามองว่าที่คุณดูนิ่ง ๆ หรือบางทีอะคุณมีการถอยเพื่อดูท่าทีเขา ถอยเพื่อให้เขาตัดสินใจอะ แล้วเขามองว่าสิ่งเนี้ยมันดูแบบฉลาดอะ มันดูฉลาดอะ แบบ ถอยเพื่อให้เขา action น่ะ เออ อืม เนี่ยแล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็นคนอ่อนโยนนะ ภายในอะ เป็นคนน่ารักอ่อนโยน เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนาะ เออ อืม แล้วเขาก็อยากจะบอกว่า อุ๊ย ทำไมมันไม่โฟกัสน่ะ อืม โอเค คุณเป็นคนที่เหมือนคอยแต่นำพลังงานดีๆมาให้คนอื่นนึกออกไหม ใครก็ตามที่อยู่ใกล้คุณเนี่ย คุณจะพยายามแผ่พลังงานดีๆไปให้ แผ่ความรู้สึกดีๆไปให้เขานะ ทำให้คนอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกดีไปด้วย อืม แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบสามารถทำอะไรก็ได้อะ ถ้าตั้งใจแล้วอะ เออ เขามองคุณดีมากๆเลยอะ คนกองเนี้ย มองว่าคุณเก่ง มองว่าคุณแบบ มีศักยภาพในการทำอะ อะไรก็ตามที่คุณต้องการอะ ยังไงก็จะสำเร็จเนาะ อืม นี่ เป็นคนที่มีการเปลี่ยน อ่า transformation มาอีกแล้วเนาะ มีการเปลี่ยนแปลงต่อตัวเองตลอดเวลา อืม เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆอะ เออ ไม่มีหยุดเลย อืม อืม แล้วไงอีก เราจะมาเปิดกันจุกๆเลยจ้า จุกๆค่ะ จุกๆ อะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่าไงอะ คือเขา คุณ คุณเหมือนเป็นคนที่แบบไม่ แบบชอบอิสระด้วยนะ อืม เนาะ รวมถึงคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีความรักก็ได้ เพราะคุณรักตัวเอง แล้วคุณมองว่า เขามองว่าถ้าสมมติอะไรที่สมมตินะ สมมตินะ ถ้าคุณไม่เจอคนที่ใช่ คนที่ดีจริงๆ คุณก็ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอะ คุณรักตัวเองได้อะ เออ คุณไม่ ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาเติมเต็มให้คุณ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่แบบมี มีพลังแบบน่ารัก ความเด็กๆ ความขี้เล่น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้คนอื่นแบบขำ ทำให้คนอื่นแบบมีความสุขได้อะเมื่ออยู่ใกล้คุณน่ะ ตายแล้ว ถึงว่าสิเขาถึงมองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ อืม แล้วก็คุณเป็นคนที่หวังดีกับคนอื่นแบบ ไม่มีเงื่อนไขอะ นึกออกเปล่า ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ในชีวิตอะ เออ แบบคนที่คุณรู้จักหรือคนที่คุณไม่รู้จัก สนิทไม่สนิทก็แล้วแต่ แต่คุณมีการมอบความรู้สึกดีๆ มอบพลังงานดีๆให้คนอื่นเสมอ อย่างที่บอกว่า ใครที่อยู่ใกล้คุณน่ะ คุณก็จะทำให้เขารู้สึกมีความสุข รวมถึงอาจจะเป็นการแบบ เฮ้ย แบบ ทำสิ่งดีๆให้คน ให้คนคนนั้น หรือว่าพูดสิ่งดีๆก็ได้นะ พูดอะไรดีๆให้คนนั้นเนาะ ให้คนที่อยู่ ที่อยู่กับคุณน่ะ เออ อืม แล้วเขาก็บอกว่า สิ่งที่เขา เขา เขา เขามองอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่แบบว่า เหมือนตั้งใจอะไรแล้วคุณจะทำให้มันสำเร็จ อืม เนาะ แล้วเขาก็มองว่าทุกอย่างที่คุณตั้งใจทำอะมันสำเร็จด้วยนะ เออ อืม เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เก่งมาก เหมือนคุณรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีในตัวเองอะ อาจจะเป็นความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้ได้ซึ่งสิ่งนั้นมา หรือว่าเพื่อให้ ให้ประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนาะที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ อะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย